สวัสดีครับ นี่ก็จะมาคลิปนี้ก็จะเป็นเหรียญมังกรอีกเหรียญนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นทองแดงรมดำเหมือนกันนะครับ แต่เป็นหน้ากากนะครับ เหรียญหน้ากาก ลงยาสองสีครับ ลงยาขาวแดงครับนี่ครับ รุ่นนี้เนื้อนี้สร้างแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ นี่ครับ สีนี้นะ ขาวแดงนี่นะครับ หน้ากากนี่ครับ สร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ นี่ครับ เทเท นี่ครับ นี่ครับ ขาวแดงนะครับ ก็จะเหมือนเดิมครับ ยอดสุดก็คือ พระพุทธครับ นี่ครับ สวยมากครับ เป็นเหรียญที่สวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ดู ดูองค์จริงแล้วหน้ากากนี่เหมือนทองคำมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ดูด้านหลัง มีลอกเล็กน้อยครับ มีกระไหล่ลอกนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็สวยครับ นี่ครับ ขอบตัดยังคงเดิมครับ เกือบสุด ตัดเกือบสุดนะ แต่ไม่สุดครับ นี่ดู เห็นไหม อืม ขอบตัดนะ นี่ครับ เกือบสุดนะ แต่ไม่สุดนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยัง ยังไม่มีปลอมมานะครับ นี่ครับ องค์นี้ความสวยนะ เต็มสิบนะ ผมให้แปดนะครับ เพราะว่าด้าน ด้านหลัง ด้านหลังเห็นไหม มีลอกนิดหน่อย แต่พุทธคุณเหมือนเดิมนะ ไม่ ไม่เกี่ยวกับให้คะแนนความสวยนะ พุทธคุณยังเหมือนเดิมครับ แรงเหมือนเดิม นี่ครับ ยิ่งส่องยิ่งสวยอะ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดติดตามครับ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ เดี๋ยวผมมีมาเดี๋ยวผมลงให้ดูอีก เพื่อเป็นแนวทางครับ ในการเก็บ ในการเก็บสะสมพระของท่านครับ นี่ครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ